จะยังไงก็ช่างขีดเส้นใต้เลยว่าวัคซีนคือคำตอบสุดท้ายแน่นอน ไม่มีทางหนีอื่นเลยถูกไหมฮะ
มันรุนแรงมากนะฮะไวรัสตัวนี้เนี่ย ทุกอายุทุกครอบครัวทุกธุรกิจ
อืม
อันเดียวที่จะช่วยก็คือวัคซีนฉีดให้เร็วที่สุดมากที่สุด
ค่ะ
เมืองไทยเรามีข้อเสี่ยงห้าประการด้วยกันนะอันที่หนึ่งเนี่ยเรามีคนไทยอยู่เมืองนอก
ฮะ
หนึ่งจุดห้า ล้านคนแต่ที่
เออ
ที่เอ่อเอ่อน่ากลัวคือที่อยู่ชายแดนนะฮะที่ไปพม่าไป
ค่ะ
เวียดนามไปลาวเขมรไปมาเลเซียทำงานพวกนี้เนี่ยเขารู้ช่องทางดีเขาก็ไม่เขามีติดเชื้อเขาไม่เขาไม่กลับมาในช่องปกติเขาจะเข้าตามช่องธรรมชาติอันที่สอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรามีแรงงานต่างชาติ
ค่ะ
สองถึงสี่ ล้านคนแล้วแต่ตัวเลขใคร พวกนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเอาเชื้อเข้ามาเนี่ยเอ่อหนึ่งเป็นพวก illegal เนี่ยหมายความเข้ามาแบบไม่ถูกต้องเนี่ยประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
นะครับตัวเลข
โอ้อ่าฮะ
คร่าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ล้านคนแล้วนะฮะ
ค่ะ ก็เป็นล้านแล้วนี่อืมค่ะค่ะ
อ่า ไปติดตามได้ยังไงยกตัวอย่างไอ้ที่เกิดที่สมุทรสาครก็เป็นแรงงานแรงงานต่างด้าวทั้งนั้นที่เข้ามาอย่างไม่ถูกกฎหมายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม
อันที่สามที่เสี่ยงคือ เรานี่ตรวจในเชิงรุกน้อยนะครับเมื่อเทียบกับ
อืม ใช่
พูดง่ายว่า คุณตรวจเจอคนหนึ่งเนี่ยมันมีเก้าคนที่ไม่ได้รับตรวจเดินไปเดินมามีเชื้อเต็มไปหมด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
และที่อันที่สี่ที่ที่ผมพูดตลอดเวลาว่าสำหรับผมเนี่ยกลุ่มเสี่ยงที่สำคัญ
ค่ะ
เท่าหรือมากกว่าคือคนทำงานอายุ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ เพราะคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะไปออกไป
โอ้
นั่งรถเมล์รถไฟฟ้าไปทำงาน
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขายของแท็กซี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำโรงงานต่างๆที่เราเรียกคลัสเตอร์ถ้าคุณไม่ดูแลเขาเนี่ยถ้าเกิดติดขึ้นนี่นี่ผมพูดมาเมื่อหกเดือนที่แล้วนะว่า
อืม อืม
ขีดคนพวกนี้ก็ เวลาเดียวกันกับผู้สูงอายุกับแพทย์แพทย์แน่นอนอันดับหนึ่งต่อมาคือกลุ่มเสี่ยงเห็นด้วยแต่กลุ่มนี้คุณทิ้งเขาไม่ได้เพราะเขาเนี่ยจะต้องออกไปทำงานโดยเฉพาะคนที่อยู่ใน
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เราเรียกว่าชุมชนหนาแน่นเนี่ย
ค่ะ
เขาหาเช้ากินค่ำนะฮะเขาต้องออกไปรับจ้างไกลๆ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ฉีดเขาเนี่ยเขาติดเชื้อมาเขาก็ไปกระจายให้พ่อแม่ นะก็เป็นกันเมื่อก่อนเรามีสายพันธุ์
โอ้ ค่ะ ค่ะ
อู่ฮั่นเนี่ยมันไม่ค่อยรุนแรงมันระบาดช้าแต่พอเจอเราเจอสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยมันเร็วขึ้นสามเท่า
อืม อืม
ปกติประมาณ
ว้าว
สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้าโรงพยาบาลแต่ตอนนี้แปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่เข้า แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ คนที่ต้องการเข้า ไอ ซี ยู เนี่ยเมื่อก่อนนี้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มัน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเราเข้าขั้นวิกฤตแล้วว่า
โอ้โห ค่ะ
เมืองไทยเนี่ยถ้าเราระบาดเกินวันละ หนึ่งพันห้าร้อย คนเนี่ยไอ ระบบสาธารณสุขของเราโดยเฉพาะห้องวิกฤตเนี่ยรับไม่ได้
เออตอนนี้มันทะลุเลยไปแล้วนี่พันมันไปตั้งหลายพันแล้วอะ
เพราะฉะนั้น คือ หลายพันไปแล้วมันเอาไม่อยู่จริงๆตอนนี้นะฮะ
อืมเอาไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะอืม
มีอย่างที่เรียนให้ทราบว่ากลุ่มเสี่ยงเราเยอะ
ค่ะ
แล้วการตรวจเชิงรุกเราน้อยมากนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมยกตัวอย่างจีน
เสี่ยงที่ห้าสุดท้าย อ่ะ อืม
เวลาเขาเป็นสามสิบคนเนี่ยเขาจะตรวจเชิงรุกล้านคน
อืม
แล้วก็ปิดเมืองทันทีเลยปิดตำบลนั้นทันทีไม่ให้เข้าออกเลยทหารถือปืนใครเข้ามาจับติดคุกทันที
ว้าว ค่ะ อืม อืมค่ะ
คือเขาเขาเขาของเรานี่นะฮะเข้าไปดูเอ้าเอ่อคนนี้ติดแต่อีกสิบคนก็ยังมาซื้อของอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อคือเวลาสั่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเอ่อคนไม่ค่อยชอบปฏิบัติตามเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการกระจายเนี่ยมันจะไปได้กว้างและเร็วและ
อืม
control ยากเพราะฉะนั้นอันเดียวที่จะช่วยก็คือวัคซีนฉีดให้เร็วที่สุดมากที่สุด
โอ้ ค่ะ ก็ติดตาม เจ็ดสิบ ยังแจ๋ได้ในทุกแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียนะคะ ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วพบกันค่ะ